วางได้เลยจ้า น้ำส้มปั่นได้แล้วค่ะ แตงโมปั่นหวานพอดีหรือเปล่าคะ จ้าแป๊บหนึ่งนะ แตงโมปั่น หวานพอดี ใส่น้ำเชื่อมมิตรผล 40 ml ไม่ใส่เกลือ น้ำแข็งพอดีแก้ว 22 ออนซ์ น้ำแตงโมได้แล้วค่ะ ตอน40ขอบคุณนะคะ แก้วนี้ของใครคะ ตัวเลขหวานมากน้อยพอดีค่ะ จ้า ผลไม้รวมนะคะ มีส้มสับปะรด1ชิ้น มะนาว1ชิ้น องุ่น ส้ม เวลาบีบส้มอย่าบีบแรงนะคะ ถ้าบีบแรงเปลือกส้มจะลงนะคะ เปลือกส้มลงแล้วไม่อร่อยนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเนาะ หนูหวานพอดีเหรอลูก หวานพอดีใช้น้ำเชื่อมมิตรผลอยู่ที่ 45 ml ให้เราดูปริมาณผลไม้เป็นหลักนะคะ แป๊บหนึ่งนะ น้ำเชื่อมหมดพอดี ปริมาณผลไม้ของเราจะมีอยู่แค่นี้นะคะ ให้เราใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ 45 ml นะคะ ปริมาณน้ำเชื่อม ปริมาณน้ำแข็งดูที่ผลไม้เป็นหลักนะคะ ลูกค้าหยิบผลไม้อะไรบ้าง ปริมาณเท่าไหร่ ผลไม้รวมใส่เกลือปลายช้อนตามปกติค่ะ น้ำแข็งหลอดเล็ก 1 แก้ว 22 ออนซ์ ปั่นให้ละเอียดนะคะ ถ้าปั่นไม่ละเอียดนี่ เวลาลูกค้าดูดขึ้นไปเสียรสชาตินะคะ เสียความรู้สึกนะ ถ้าผลไม้ยังเป็นก้อนๆจะไม่อร่อยเนาะ ต้องให้ละเอียดนะคะ พยายามใส่น้ำแข็งให้พอดีแต่ละแก้วนะคะ มันจะออกมาเข้มข้นพอดีเลยเนาะ ได้แล้วค่ะ ของหนูกี่แก้วจ๊ะ แก้วเดียวเนาะ แป๊บหนึ่งนะ 20 บาทแป๊บหนึ่งนะ 450 ก่อนนะ นี้ผลไม้รวมนะคะ มีมะเขือเทศส้มแตงโม แล้วก็สับปะรดเนาะ
20 บาทนะจ๊ะ ของคุณเจ๊ซื้ออะไรกินได้20 บาทนะจ๊ะ ซื้อเลยกินได้20 บาท
หนู อันนี้หวานมากน้อยพอดีจ้า ค่ะ ปริมาณผลไม้ของแก้วนี้จะเยอะกว่าแก้วเมื่อกี้นะคะ ให้เราลดน้ำเชื่อมลงมาเหลือที่ 40 ml นะคะ แก้วเมื่อกี้เราใส่ 45 ml เนาะ ให้เราลดลงมาเหลือ 40 ml นะคะ เกลือปลายช้อนตามปกติค่ะ น้ำแข็งหลอดเล็ก 1 แก้ว 22 ออนซ์ ปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เทจากโถใส่แก้วได้เลยจ้า ปริมาณน้ำแข็งกะให้พอดีนะคะ อย่าล้นนะ ได้แล้วจ้า หนูมีแบงค์ย่อยปะ ติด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 